โอ้ สี่มีนา ห้าห้า
เห็นอยู่ เอา หันเร็วๆ หนึ่งสอง
มันยิบหายเลย
เออมัน <laughs>
มัน ตอนที่เขาสวนทางกันหนูว่า
มันออกซ้ายออกขวาแล้วโอ้ทำไมมันสุดยอดเลยว่ะ
ใช่
ไม่ใช่รถแข่งนี่มัน
มันมัน
เก่งมากเลย
ก็ไปเรื่อย
นี่กล้องนี่กล้องวิดีโอ
<laughs> มีข้องมาความเลย
ต้องวิดีโออัดไว้ก่อน
ไม่กล้ากด ไม่กล้ากดถ่ายเลยเธอไม่กล้าจับไหมล่ะ
จับกล้องให้
ถ้าไม่ล่ะเขาจะกดวิดีโอเธอจะไปกดมันจับกล้องเธอ
เมื่อกี้เรามาโตโยต้าอันนี้อีซูซุ
เออ
ไปดูเครื่องตัวไหนมันแรงกว่ากัน
เออ
อ่า
แหม
จะพูดแดงไป
ไม่ก็นี่เบากว่าอีก
เออ
อ่ะ
เธอจับตรงไหนได้ไหม
ดีนะ
นี่จับแล้วไม่ต้องห่วงหรอกเขาจับ แน่นหนาถาวร
จะพูดแดงไฟเขียวหรอก
เขาไม่ได้จับเธอเด้อ
โอ้ คนเฒ่าหัวใจวายตายหมดเลยมาไม่ได้หรอก
ตายตายเดี๋ยว มาไม่ได้นะเนี่ยคนแก่
ต้นทยาบา
โอ้ยมันจริงๆเลยเธอ
โอ้มันนี่
นี่รถไปยา
นี่ห้าสิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะนะไม่นั่นนี่ ดูดูแต่เดินนี่ก็คุ้มแล้วร้อยห้าสิบบาทเอาไป
คุ้มมากเลยว่ะสิบบาท
วิธีจับมันอะ
นี่จับแล้วล็อกแล้ว เอาไป
อันนี้แรงกว่าอีกเธอ
อยากดูว่าเครื่องไหนแรงใช่ไหม <laughs> โอ้เราขับมาดับแน่นอนเลยเนี่ย
โตตายพี่เกียร์ออโต้ตายเลย
ใช่ค่ะ
เออได้ นี่ทำไม
นี่ ผมโซฟารถตู้มาเจออย่างนี้หนาวเลย เหยียบทั่วประเทศไทยนะแต่มาเจอที่นี่อ่ะแปลกว่าจบข่าว พวกรถตู้มาส่งแล้วมานอนมันไม่ได้เห็นหรอก มันไม่ได้มาเห็นเขาขึ้นกันหรอกโอ้โห เองไงกัดฟันใส่เกียร์สโลเลย
มันไม่สนุกอะไรมันสนุกตอนขึ้นนี่
เดี๋ยวเขาต้องรออินทนนท์วันนี้หรอก
ใช่ใช่ น้ำตาแตก
แต่มันก็รับแค่สี่ห้าคนมันก็ไม่หนักนะ
ไม่หนักไม่หนัก
เวลา
มันเอา
มันเอาน้อยไง
ไปเยอะ
เออแบบ
แต่เวลาลงนะมันแน่นอยู่ตรงนั้น
ไปถนนลาดยาง
ขึ้นสังเกตสังเกตขึ้นขวาขึ้นซ้ายมันจะมีป้ายบอก
ใช่ใช่หนูก็ว่า
อืม
ถ้ามาขวามันขึ้นมาในขึ้นขวาเพราะว่า
งั้นแหละ เพราะฉะนั้นเขาก็จะหลบไปอีกฝั่งนึงไง
เขา
ตีตีโค้งกว้างไง
คือเขาจะรู้กันนั่นแหละ
อ่าเขาจะลุก
ขับไหวเขาจะรู้กัน
อ่า
ใจจะวาย
ถ้าเอง ได้เนาะ
โอ้ยยากขึ้นเนาะ
ไล่เบรกบนเขาอ่ะหัวทิ่มลงดินเบรก เอา
โอ้ยตายตาย
เอาเธอเอาเธอ เอาเถอะเธอ
หัวใจจะวาย
ไอ้พวกนี้มันไปขับรถบนถนนรถกันมั่วเลย ไปไม่ถูกกันเนี่ย
ตายตายไม่น่าเขาถึงบอกว่าห้ามเอารถ
โอ้จะเอาขึ้นยังไง
โอ้หัวทิ่มจังเลยเนี่ย
จะเอาขึ้นยังไง
แต่รถใหญ่ๆขึ้นเป็นรถเรา
อุ้ยมัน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 
บนเครื่องแต่ละคันเสียงเทอร์โบมันไม่วิ่ง
เออ
โอ้ โอ้
อุ้ยทำดีใจ
ใจจะวาย
นี่มันขึ้นค่ายขึ้นสามเดือนนะพี่ ถ้าขึ้นปีหนึ่งรถพังหมดอ่ะ
อ๋อหนูก็ว่าอยู่
รถนี่อ้าวเหมือนเหมือนเรา เหมือนเราฟิตเฉพาะปีนี้ใช่รถคันนี้ปีหน้าออกคันใหม่มาวิ่งผมว่าเอาไม่ได้หรอก
เครื่อง
เอาไม่ได้หรอก
เออมันก็อยู่แล้วก็อย่าง
รถฮะ
ขาลงก่อน
เออ
เอาใหม่ก่อน
ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งใจใหม่ก่อน
พวก
ตั้งใจไม่ทัน
คน
วิ่งขึ้นรถวิ่งขึ้นรถเนาะ
คนแก่มาไม่ได้เนี่ย
โอ้ย
คนไม่ได้มาไหว้พระหรอกมาขึ้นรถม้วนนี่
นอกจากว่าให้นั่งข้างใน
เออ
คนแก่
บอก
โอ้นั่งข้างใน
ขนาดคนหนุ่มยังจะพูด
นั่งข้างใน
นั่งข้างในจะเขาจะเปิดให้ขึ้นไหม
เปิดหนูเมื่อกี้หนูก็นั่งข้างในมา
เนี่ย
นั่งด้านในข้างรอบนี้ขอข้างหน้าข้างหลังบ้างเถอะ พอนั่งด้านหลังรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วปอด
มาอีกตัว
หัวใจทำงานหนัก
ไม่ใช่
นี่เธอต้องพาพี่เอมาทุกวัน
เหลือแต่รถเอาพัด
เออต้องไอ้พวก
ต้องไปคุยไอ้พวกรถตู้มันขึ้นมา
เออ
ไอ้เหนือก็ใต้มันเป็นลมเลย
เออ เนี่ยก็ได้คนละคนละอย่างไง
มานี่ไม่ขึ้นนี่ไม่ถือว่าไม่ไม่ถึงนะเนี่ย
ดอยอินทนนท์อะไรไปมาเรา
ตายตาย
พูดดอยไหนก็สู้พี่ดอยไม่ได้เลย
ตัวบอแต่ที่โนมันบอก
ไม่ต้องห่วงยาก
อีสุรุ่นใหม่ เสียง
ยังกับมาเล่น
ว้าสงกรานต์ตายเลย
ทุกการ
ถังน้ำก็จะกลิ้งลงเลย
มีเวลาตั้งน้ำเธอ
โอ้โห
มันมันมัน
มันอะไรกันทำ
เลยยังได้มันอะไร
ก็ไปคนตั้งว่า
ทางก็มาจนได้
ถ้าถ้าถ้าอยู่บนนั่นเดี๋ยวเรา
การพอเหรอธรรมดาแล้ว
เป็นกล้าใส่บาตร
แข่ง
ไอ้
แข่งอะไรก็เอามาวิ่งแล้ว
เห็น
เย็น
เลือกขึ้นมาคนละร้อยอันนี้เงินร้อยหนึ่งแกหมดตั้งแต่ ล่าง
โอ้
เอ้ย
ย
เอ้ย
เด็กน้อยกับมันเพราะเด็กน้อยไป
เด็กน้อยน้อย ยายยายยาย
อืม
ใจขาดเลยล่ะคนเป็นโรคหัวใจเป็น เศร้าเลย
ไปได้ไป
เอาไปส่วนคนหนุ่มๆอายุสี่สิบ
เป็นรถ มีแต่รถป้ายแดง
ปีนี้ได้ออกใหม่นี่นี่อีซูรุ่นใหม่เอี่ยมเลยเอาวิ่งไปถึงหมื่นโลสักมั้ง
เออ
จะพังแล้ว
นี่ไอ้คันเราคันนี้ก็ใหม่เอี่ยม
อืม
อืม
นักเล็กเล็กเล็ก
ปีหน้าก็ต้องเปลี่ยนคันแล้วเครื่องอ่อนหมดแล้ว
รักเลย
หมดงานนี่ก็ปิดเงินหมดแล้ว
เขาก็เจ้าบาท
โอ้ยนั่น
อู้อย่าบอกนู่นเหรอ
พูดเลย
ฮะเมื่อกี้เห็นนู่นไปนู่น
อืม
ก้อน
เอาจับนี้ใช่ไหม นี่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  เอา มันเอวจะ ไม่ได้ไป เออไป
ครับ นี่อะไร
เดินใส่
โอ้
เป็น
สัตว์อะไร
มันคือ
ไอ้นี่เขาก็แมคโครมาคุบจนให้มันได้เป็นทางสวนกันได้
เออ เออ
วะ
โอ้ถ้าเมาขึ้นเขานี่ใช้หายเมาเลย
ถ้าถ้าเขาเอาค่ารถกับเราร้อยหนึ่งเลยมันแพงกว่า แบบที่เดียวถึงเลยอ่ะทำไมต้องให้เรากระโดดลงแบบ
เออรู้ก็ว่าไม่เขา
เป็นไฮไลท์อะไรหรือเปล่า
เขาคงกลัวรถมันไอ้
เต้นเลย
กลัวรถกลัวรถไม่ไหวมั้ง
นี่เกินไป รถมันไม่ไหวก็เลยต้องหยุดพักต่อ
ต้องต่อ
อย่าบอกว่าถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แล้ว
ปัตตะ ขอมอบพระศิวลีขนาดหน้าตักสามนิ้วให้คุณประเสริฐพร้อมครอบครัวไป
เป็นบุญ เป็นบุญซะยิ่ง
มาอยู่บนยอดเขา
บูชาสักการะ จงโชคดีมีชัยในชีวิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประชุมคุ้มรักษา
โอ
ได้ประสบ้ความสุขทุกเวลามีเงินตรารวยล้นนะคุณเอ่ย
เลยดิ
ปันลงปันลง
นะครับ
โอ้ลงลงก็ต้องซื้อตั๋วลงเลย
ลงลง
ว่าจะซื้อทีเดียวแล้วเลย
สองร้อยสองร้อย
โอ้
ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง
เอา โอเค
ต่อไปห้องน้ำเบอร์สี่สิบสี่ใครหนอจะเป็นเจ้าภาพ อยู่กรุงเทพแล้วตอนนี้
โทษนะครับ
ที่จังหวัดอะไรจะมาเป็นเจ้าภาพห้องน้ำเบอร์สี่สิบสี่ห้องละหนึ่งพันและหนึ่งพันห้าร้อยบาท
คุณแบมคุณแบมกับคุณบุ๊กนะครับคุณแบมกับคุณบุ๊กนะครับตอนนี้นะครับ
นะแกมีชมคุณรู้แบบนั้น
แม่นะแม่รออยู่ที่ศาลานะครับมา
และตอนนี้ข้าวสารพี่น้อง คน คุณ กัลยา เลิศพิพัฒน์สกุลและครอบครัว เออเลิศพิพัฒน์สกุลชัยและครอบครัวบริจาค หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทมาสนับสนุนเอาโชคดีมีใจนะครับบริจาคเชิญเขียนละจ้ะนะอนุโมทนาสาธุ ว่ายังไงหนูถามพระเลยนะคุณถามพระเลยเออคือโมบอกโมตะคุยบางทีต้องถามพระเนี่ยสบายเอาอนุโมทนาพี่น้องทุกคนทุกชมรมทุกท่านนะครับนะ ที่ตั้งอกตั้งใจกันมาถึงในเคหสถานลานศิวลีให้ท่านพี่น้องทุกคนได้ขึ้นไปที่ลานพระศิวลีกันซะก่อน ไม่ข้ามขั้นตอนและก็ไม่ย้อนพิธี เมื่อได้ไปปิดทององค์พระศิวลีเสร็จสับก็ขยับมาตรงนี้อนุโมทนาขอคุณจงโชคดีนะครับร่วมบริจาคถวายห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง คุณสมชายคุณสตพรกลั่นโยธินและครอบครัวบริจาคหนึ่งพันบาทขอมอบพระศิวลีขนาดหน้าตักสามนิ้วให้กับคุณนะครับให้คุณและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนและอย่าจนกว่าใครนะครับนะชาลีตึงก็ให้กับคุณไปบูชาสักการะกันนะจ๊ะพี่น้องที่เคารพที่เดินทางมาถึงขอเชิญนะอาปันนัวปันนะ คุณมาร่วมทำบุญถวายดวงไฟ สร้างแสงสว่างดวงปัญญาก็จะมอบสาริกาปากแดงๆขนดำๆของหลวงปู่เขียนให้กับคุณไป บูชาสักการะค้าขายร่ำรวยนะ จะพระกะสะนี่คาถาสี่ตัวจำไม่ดี อนุโมทนา กู ฮะมาตอนนี้มานี่นี่เราทำบุญดวงไฟนี่หันเป็นปักเลย ฮะ อ่าไม่ต้องเลยอ่าแล้วจะจะได้อะไรอ่าอ่า อ่าอนุโมทนาเอาเสียบไปเลยอธิษฐานนู่นข้างหลังนู่น ดวงไฟดวงละหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะมาแล้วนี่ข้าวสารโอ้ยเขียนหน่อยหน่อย ไหน เขียนกระบวนตรงนี้ข้าวสารนี่หน้าเนี่ย เต็มเต็มเลยเขียนโตโตโตข้าวสารหน้าแรก
เรื่อยๆส่วนใหม่ไงไหมพี่
นั่นข้าวสารข้าวสารมาแล้วมาแล้ว ข้าวสารถังละห้าร้อยบาทท่านใดประสงค์จำนงที่จะบริจาคถวาย นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับคณะเจ้าภาพทุกคน
กล้ามขึ้นเลยกู
ทุกคนนะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันกันนะ
ลง
วันนี้มีโอกาสมาแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นวันวันวันนี้ อ่า แล้วงานจะมีต่อไปอีกประมาณ
เห็นไหมมันจัดเป็นเทศกาล
เกือบเดือน
เสียบยังเสียบยัง
อ่า
ครับแล้ว
ตอนนี้ข้าวสารไม่เพียงพอทุกวันต้องใช้จำเป็นต้องใช้ละพี่น้องเอ้ยคนไหนหนอที่จะมาบริจาคถวายกันข้าวสารเนี่ย ถังละห้าร้อยบาทมีไหมเอ่ยถ้ามีเชิญนะเจ้าค่ะ อนุโมทนา และท่านใดประสงค์ที่จะถวายดวงไฟบ้างเลยนะ ดวงไฟดวงนั้นหนึ่งร้อยบาทเชิญนะครับนะอนุโมทนาทุกเจ้าภาพทุกคนนะ ข้าวสารถังละร้อยบาทมาจดบันทึกจารึกชื่อไว้
อย่างนี้ใจดีจัง
ถวายข้าวสารก็เปรียบเหมือน การถวายอาหารอะไร
ถือไว้ก่อน เดินไปเรื่อยๆ
ใช่ไหมผม
เออขึ้นไปอีกขึ้น
แค่ที่ตรงนี้เลยสองร้อย สองร้อยจ้ะสี่ร้อย
นี่ก็ได้
อืม
ไม่ใช่พระพุทธบาทนะ
ผู้โทษครับ ทำไม
นะครับด้านโน้นนี่ถ้าใครจะออกต้องใช้อภินิหารนะครับ คุณกีนะครับที่มาจากบางปะแก้วนะครับออกไปหาญาติด่วนเลยครับน้องสาวคอยอยู่ด้านนอกนะครับ คุณกีนะครับคุณกีที่มาจากบางปะแก้วนะครับออกไปหาน้องสาวด่วนเลยครับ
อธิษฐานจิตในปัจจัยนะ ปัจจัยเรา ไว้ในกระพุ้งมือและจดตั้งจิตอธิษฐานด้วยบุญกุศลที่ท่านมีจิตศรัทธามาร่วมบุญสร้างโบสถ์
ถ้าเกิดปีหน้านะบุญจะมาครับก็มาวันธรรมดานะครับก็จะสบายครับนั่งกราบนั่งไหว้สบายสบายครับ
เจอเงินหล่นจ้า
แหมมาวันนี้นี่ลงไป ลงไปคุยกับเพื่อนคุยไม่ออกเลยครับ เพื่อนถามเป็นไงมาลอยพุทธบาทนักเขาคิดจะโกรธนี่คุยไม่ออกเลยนะครับ โอ้ยฉันเรากว่าจะเข้าได้โอ้ยยืนคอยอยู่สามสี่ชั่วโมง
โรยโรยเอาโรย
ไม่มีปิดครับไม่มีปิด ถ้าปิดก็วันที่ยี่สิบห้ามีนาครับปิดแน่ครับ
ข้างบน
ถ้านักบุญเห็นนักบุญด้านในจะเดินทางออกเปิดทาง
ตังเอาวางไว้ที่ไหนคะ
ไม่ได้นะครับ
ตังเอาวางไว้ที่ไหน
ไม่ได้ก็เข้าไปไม่ได้นะครับต้องเออเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ
โทษครับ
เราเดินมาแล้วก็เตรียมเครื่องสักการะให้พร้อมด้วยนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองปัจจัยเงินทองสิ่งที่เราจะนำมาบูชานะครับนั่งบนครับบนก้อนหินก็ห้ามนั่งนะครับ
ถึงมาแล้วอันนั้นก็
บนก้อนหินก็ห้ามนั่งครับเพราะว่าอยู่สูงก็รอยพระพุทธบาท
ไปมันมา ลงไปเลย
นั่งข้างล่าง ก่อนเข้ามานะครับรองเท้าถอดด้านนอกนะครับใครใส่หมวกช่วยกรุณาถอดหมวกด้วยครับสร้อยแหวนนาฬิกาแว่นตาไม่ต้องไปถอดนะครับ
พระคุณพระโบราณที่เขาก็ว่าร้อยสิบพัน
ด้านในยังพอมี
เป็นว่า เชิญดอกไม้ที่เขาก็เด็ดมาเด็ดมาเสร็จแล้วก็โรยโรยเข้าไป
มามามา
เป็นการโปรย ก็เป็นการ
พอแล้ว
โปรยบูชาได้เหมือนกัน
เออรู้อยู่
สูงเกิน
แต่เราโปรยแล้วเขาก็เหยียบกันย่ำกันได้ไม่เป็นไรไม่ถือสา
พอเขาว่าลอยได้
เพราะฉะนั้น เออถ้าเรา ต้องการบูชาต้องการขอพรปู่ฤาษีก็ขอเป็นพวงมาลัย
มันจะลอยได้ยังไง
กลัว
มันสมัยก่อนนะอาจจะลอยได้
เป็นพวงมาลัยอย่างนี้
<laughs> แต่อันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
แล้วเออปรารถนาสิ่งใดต้องการสิ่งใดแล้วบอกกับปู่ฤาษีเลย แล้วก็ขอปู่ก็เตรียม
กิ้งลงไปเลยเม็ด
ตามที่เราต้องการตามที่เราปรารถนา
แป๊บนึงนะ ให้ขึ้นไปตรงนั้นก่อน
ตามที่เชิญเลยจ้าไป มีที่หยิบเลยนะหยิบไปหยิบเลย ขอได้คนละบาทได้มาร้อยนึงขออีกบาทร้อยหนึ่งบาท เราจะได้ได้ครบเลยนี่เป็นพวงมาลัยตรงนี้เลย นะ เออ เพราะพวงมาลัยนี่เป็นการร้อยจิตร้อยใจนะร้อยจิตร้อยใจเป็นพวงพวงไปตรงนี้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นพอหันหันตัวหันตัวหันตัว
ได้ได้จ้ะ มีแต่ดอกไม้จัดให้ยังไม่เป็น
โอ้ ผลักให้หน่อยผลักให้หน่อย
อ่า
ผลักให้หน่อย
พวกนี้มา
มันจะลื่นมันจะลื่น
อะไรจะไปไหน
ไม่ไปไหนมันจะลื่นลง
หมดแล้ว
ห่วย
เอานี่ตูนี่อีกนี่
ขาดอะไรแล้วก็ ทำประคนก็แล้วกันแล้วก็ไม่เป็นไรขอให้ครบอย่างเดียวนะปู่ท่าน
รู้แล้ว ก็ผลักให้หน่อยมันจะลื่นเออ
ท่านเห็นแล้วนี่มีความตั้งใจจริงมีความศรัทธาในปู่ฤาษีจริงๆแล้ว
จะปีนไปทำไมเนี่ย
ขอสิ่งใดแล้วขอได้
อ้าว
อันนี้ถ่ายรูปกัน
ก็หนึ่งพันบาทนะอยู่
ไม่เหลือมันแบบ
โอ้ยเอาให้มีทรัพย์นับพันล้านเลยจ้ะ แกบอกว่ายังไงเนี่ยอย่าไปหนึ่งร้อยกิโลจ้ะเดี๋ยวบอกคุณแม่ จ้ะ อนุโมทนาบุญกับนางสาวโก โกพัญญาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหปวดน่องเลยนะบี
โก
ฮะ
เดินลงนี่ก็ใช้ย่อยนะ
พัญญาคุณสวัสดิ์เนาะร่วมบุญกับท่านพ่ออีกหนึ่งร้อยบาทเอาให้รวยร้อยล้านเลย
เป็นพัก
อ้าวแล้วคนไม่เยอะตอนขึ้นทำไมเยอะจังวะ
เอาหมื่นล้านเลยเอา อนุโมทนาบุญจากนส
ทุกคน
ๆทุกคนก็มาพร้อมกันทีเดียว
ชุตินันนะ โดนสันเทียร่วมบุญสร้างโบสถ์กับท่านพ่ออีกหนึ่งร้อยบาทเอาให้รวยร้อยล้าน
เออแทนที่จะทยอยกันมา บ้าหรือเปล่า คือคนเขาเพิ่งมาถึงวะตอนนั้นนะ
อนุโมทนาบุญกับคุณมารีนะครับนะเกียรติพิพัฒน์กุลร่วมบุญสร้างโบสถ์กับท่านพ่ออีกหนึ่งพันบาทเอาไม่พลาดแล้วทีนี้ให้มีทรัพย์นับพันล้านประกอบ
เพิ่งมาถึงพร้อมกับเราออกตอนเช้า
เดี๋ยวไปผจญภัยตอน
การธุรกิจใดๆให้มีผลกำไร
นั่งรถลง
คุณหนู
สามเก้าสามขอไปขึ้นหารถขึ้นครับสามเก้าสี่
คุณพิชิต คุณวันธิดาอยู่ที่ไหนมาพบหลานด้วย
เดินตามรถไปครับ สามเก้าห้า สามเก้าหก มียกมือนะครับ
คุณพิชิตคุณ
ออกไปหารถขึ้นครับ
วันธิดามาพบหลานที่
สามเก้าห้าสามเก้าหกครับ
แม่พระธรณีด้วยขอบคุณครับ เอาห้องน้ำเบอร์ที่เจ็ดสิบเอ็ดใครหนอจะรับเป็นเจ้าภาพนะ
ฮะ
สามเก้าเจ็ด
เชิญนะครับ
มีไหมครับ
และคณะศรัทธาท่านใดที่จะบริจาคข้าวสารถวายกันในงานนี้
สามเก้าห้าสามเก้าหกขึ้นรถหรือยัง เดินตามรถลงไปครับ
ก็ยินดีรับ
สามเก้าเจ็ดสามเก้าแปดสามเก้าเก้าสี่ร้อยครับ
บริจาคเป็นปัจจัยนะ
ถึงบัตรหมายเลขสี่ร้อยครับหารถขึ้นได้เลยครับ
เธอเดินเข้าข้างในก็ได้
พี่เปิ้ลกับพี่แสง
ไม่ต้องการเข้าข้างในเลย
นะ วิรัตรออยู่ที่แม่พระธรณีพี่เปิ้ลกับพี่แสงมาจากกรุงเทพมหานคร
มันยังไง
พี่รัตรออยู่นะทำบุญยี่สิบบาทเนี่ยมาไหว้กันทิ้งนี่ อุ้ยมาท่านนี่เดี๋ยวจะให้ของดีเลยข่าวประกาศนี่ โอ้ย โชคดีเนี่ยขึ้นถึงไหนแล้วเนี่ยแล้วไปทำไมถึงหลงกัน
ประกาศนะครับคุณปูนะครับคุณปูอ้อมแก้วนะครับ
ช่วยทำมาอีกเลยนึง ก็ไปเนี่ยสองอย่างเลย
มาพบญาติที่บริเวณที่ผมประกาศนี้ด้วยนะครับคุณปูนะครับได้ยินเสียงนี้แล้วมาพบญาติด้วยครับ
แล้วลูกคุณไปเนาะ เอาไปทำด้วย ขอบคุณขอบคุณของผมในดวงแก้วโอ้ เอาวันยังไงแกปีจงจดชื่อเสียงเรียงนาม
ไหลเลยครับโชเฟอร์รถมาแล้วครับไหลมาเรื่อยๆครับ
แม่จ๋า ตอนนี้เจ้าภาพข้าวสารหมดแล้ว
ด้านนอกเลยครับหน้าห้องบัตรเลยมาหน้าห้องบัตรเลยครับ
ไปไหนเนาะ ว่า พูดดิเรา
มาเลยครับสี่ร้อยถึงสี่ร้อยหมดหรือยังครับยังไม่ได้ขึ้นรถมีไหมครับสี่ร้อยหนึ่ง
พูดดัง เอาไหนดนตรีหมื่นคน
สี่ร้อยหนึ่งครับ
ญาติไปคอยอยู่ข้างล่างแล้ว
ยี่สิบสาม
สี่ร้อยหนึ่งครับ
ตรีเอาไปด่วนเลยนะ
สี่ร้อยสอง
ที่นั่นน่ะลูกเขาไปมา
มียกมือนะครับเดินตามรถไปขึ้นรถเลยครับ
กลางวัน
มีสองสาม
รถว่างๆเนี่ยครับ
โอ้ยแล้วก็คือ
สี่ร้อยสาม
ขึ้น
สี่ร้อยสี่
โอ้ยเจ้า
มียกมือนะครับสี่ร้อยห้า
ขอบคุณก็บอกแม่ดวงแก้ว
ออกมาเลยครับ
เอาเชิญเลย ยะอ้าวคณะสัตยาพี่น้องที่เคารพครับก่อนที่จะขึ้นไปไหว้
ปล่อย
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ถึง สี่ร้อยห้า นะครับ
โอ้ยสองอย่าง
สี่ร้อยหก สี่ร้อยเจ็ด มีไหมครับ ออกมาเลยครับ เดินตามรถลงมาครับ สี่ร้อยหก สี่ร้อยเจ็ดครับ
ระวังขาตกแทงตายยัง
ไฟเบรกมันไฟไฟเบรกพุ่งไปเลย
มันจะตก ดูเดี๋ยวก็มารับคนกัน
จะหลับจะไม่หลับนะ จับเสียงไหล
นี่ พังแน่ตัวใหม่อีโซโซ นี่แซงเลย เอาแซงขวาเลย
ขวาขวากันตาย ไปบอกว่าถ้าคุณกันแล้ว ถ้าถ้ารถมาเอง จามที่หู
ตามพวกเดียว
เอาซ้ายไปเลย
นี่ โอซีรีส์
ตาบอกตาบอกสุดยอดเลย
ยิงหัวใช่ไหมแค่
น่ากลัวไหม
ตาบอกตาบอกตาบอกไม่เล้าใจ
รถแรงละ รถจะหลับ
จะหลับ หลับลงลูกเลย
โคนเม น้องบอยจะเอา
อ้าวใครเดินเนาะ โชคดีน้องเดิน